นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วัน
โหพี่ จะเปิดศึกกันวันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านหนังสือให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
นั่นแหละ
อืม
เป็นไงสองนัดโอ้โหกินข้าวเหนียวกันอีกแล้วฉันถามจริงๆเหรอนะทำไมคนอีสานเนี่ยชอบกินข้าวเหนียวกันนักวะ
ก็มันอยู่ท้องกับเขาสวยนี่พี่
ใช่เปล่าฉันว่าข้าวสวยอยู่ท้องมากกว่านะเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยกินแล้วมันทำให้ง่วงอืม แล้วส้มตำเนี่ยกินเข้าไปได้ไงเนี่ยฮะ กินปลาร้าเนี่ยหึงเลย โอ้โหลาบ เนี่ยสั่งมากินอยู่ได้รู้เปล่าว่ามันอาหารอีสานอีสานอ่ะ
เดี๋ยวครับพี่ส้มจี๊ด
ฮะ
ที่พี่บ่นมาเนี่ยพี่กินเกือบทุกอย่างเลยนะ
ลืมตัว
รู้ตัวก็พอเลยมาพอเลยพอเลย
นี่พี่นัทอย่าไปถือสาพี่ส้มเขาเลยพี่ส้มอ่ะเขาเป็นคนตลก ตลกรับประทาน
นี่หวาน มีวันไหนไหมที่แกจะไม่กัดฉันเนี่ยฮะ
มีวันนี้พี่ส้มหายขี้เหร่
โอ้จ้าน้องสาวคนสวยสวยกับปลาทอง
พี่สมเจตวันนี้มาซื้ออะไรอ่ะ
ไป
อ้าวนี่แล้วพี่ไปยุ่งอะไรเขาอะ
นี่จะอ่านหนังสือเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังกำลังอ่านใจน้องน้ำหวานอยู่
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามนช่วยชะดุตา ราชนีถ้าไม่มี หัวแฉบแฉบเลย
อะไร
โอ้โห ดำขนาดนี้นะมอเตอร์ไซค์เขาไม่ทำหล่นหรอกจ้ะมอเตอร์ไซค์เขาปาทิ้ง
เจอเป็นคนขาว แล้วเอาลูกมะพร้าวมายัดใส่เสื้อทำไมเนี่ย ลูกมะพร้าวอะไรยะ
นมจากหนังโง่
รู้แล้วฉันพูดเปรียบเทียบอย่าก็เห็นว่าเป็นนมใครไม่เห็นมีสิวหัวช้างอ่ะนางโง่กว่า
โอ้โห ผู้หญิงปากฉลาดอย่างเงี้ย ในฝันของพี่ศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ
ในฝันของพี่ศักดิ์สิทธิ์
จ้า
ก่อนจะฝันเนี่ยไปทำฟันก่อนไหมหรอ
จ้า
นี่พี่นัทอ่านหนังสือเยอะอ่ะจะไปสอบจองหวนเหรอ
ใช่ถ้าพี่สอบได้นะจะไปทำงานที่ศาลไคฟงท่านเปาเขาโทรมาชวน งงงง <laughs> มันเป็นแฟนพี่สิจ้าจะได้ไม่งง
โอ้ครับนี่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 ไม่ได้กาดเย็บแล้วอันนี้กาดนอกเลยนะเนี่ยออกมาเลยน้ำหวานเป็นแฟนมันนะแค่หายงงแต่เป็นแฟนพี่นะกระจ่างเลย
พอได้แล้วจีบน้องเนี่ยเคยเห็นหัวพี่มันบ้างไหม
จะจีบน้องสาวต้องเห็นหัวพี่สาวเขาด้วยแต่น้องชมจี๊ดรู้สึกปีนี้หัวรังแคเต็มไปหมดเลย
หัวนี่เหรอเท้า
ไม่มีอะไรหรอกครับพอดีสองวันเนี่ยเขาจะมีการสอบใบผู้ตรวจสอบบัตรเครดิต ผมก็เลยจะไปสอบอ่ะเผื่อจะได้เลื่อนขั้นบ้างไง
อ๋อ เอ็งสองคนเนี่ยไม่รู้อะไรใช่แล้วการสอบเนี่ยมันอย่าอ่านหนังสืออย่างเดียวมันต้องพึ่งไสยศาสตร์ด้วย พี่ศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำให้ไสยศาสตร์นั้นไม่ใช่เรื่องประหลาดเย่ไสยศาสตร์ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่โยไสยศาสตร์มันจะ
อืมไสยศาสตร์นั่นแหละน้ำลายพี่อ่ะฉาเต็มหน้าคนอื่นเขาหมดแล้ว รู้ว่าฟันหลอนน้ำลายรอดง่าย โอ้ยนี่ถึงแล้วยายหวาน โอ้ยคนเพียบเลยไปตัวเลย
อ่าเชิญนั่งก่อนนะครับเชิญนั่งก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็ออกมาละ
ครับ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคนอย่างแกเนี่ย จะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ด้วย
จะให้ไม่เชื่อได้ยังไงพี่ ปู่ผมก็เชื่อย่าผมก็เชื่อตาผมก็เชื่อยายผมก็เชื่อพ่อผมก็เชื่อแม่ผมก็เชื่อน้องผมก็เชื่อ
พอแล้ว เสียบ้า ไม่ยกมาทั้งเชียงใหม่เลยล่ะ
ก็ว่าจะยกอยู่แต่รถมันไม่พอ
ฉันประชด ไอ้เรื่องเชื่อไม่เชื่อไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตอนนี้ แกงมงายวะ
ฮะ พี่ว่าคนพวกนี้งมงายเหรอ
พูดอะไรในนัด
อ๋อ อยากกินหอยลายที่แคลาย ฟังเป็นงมงายได้ยังไงเนี่ยโอ้โหหูไม่ดีครับ เออ
ไม่ไม่ใช่งมงายค่ะ
ไม่ใช่ เออ
นี่คนเขานับถืออาจารย์เด่นมากเลยใช่ไหมเขาถึงมากันเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อเปล่าละจ้ะเขาจะมารอทวงค่าแชร์
เฮ้ยไอ้นัทแกบอกว่าคนที่มาที่เนี่ยไม่ได้มาเลื่อมใสอาจารย์แต่มาทวงค่าแชร์เหรอ
ลุกทำไมคะพี่คะ ใจเย็นๆค่ะ เย็นไว้เย็นไว้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ บอกว่า จะมาถวายข้าวแช่ ไม่กินเป็นข้าวชงข้าวแช่อะไรเนี่ย ผมไม่ดีนะผมไม่ดี
จะมาถวายข้าวแช่ ถวายข้าวแช่อาจารย์ค่ะเข้าใจผิดค่ะ
เดี๋ยวมาแบ่งกันมาแบ่งกัน
ใจคอให้ผมโดนตืบจริงเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้ช่องนัดเองสองคนอย่าทำเป็นเล่นนะเดี๋ยวก็โดนประชุมเท้าหมู่หรอก
มีแต่เท้าหมูมีเท้าจ่าเหรอ
จ้า ไม่ใช่อย่างนั้นแหมถ้ามีฟันนะประกาศหูหลุด
ไม่น่าเชื่อที่นี่เขาขลังจริงเนาะ นี่ตายแล้วขนาดกลางวันแสกๆยังมีลูกกรอกออกมาให้เห็นเลยอะ
ลูกกอกที่ไหนพี่รัก นี่อาเจียน อาจารย์
อุ้ย ตายแล้วเมื่อกี้ผีเข้าพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวป้าหอมไล่ผีใช่ไหม
อืมไอ้ผีออกมาถีปากซะนี่
อืม เงียบเงียบ
โอ๊ยฮะ
อ๋อคืออาจารย์ก็บอกให้เงียบเงียบ
พี่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ตัวสั่นแล้วอะเจ้าเข้าเหรอ
ปิดแอร์หนาว เปิดแอร์ซะแรงเลย
พี่ศักดิ์สิทธิ์
จะได้เรื่อง
นี่เอ็งเนี่ยไม่รู้อะไรน้ำมนต์ของอาจารย์ข้านะฉักฉิดมากเลยนะพอพรมไปแล้วเนี่ยเอ็งชอบได้แน่นอนเลยก็พี่ศักดิ์สิทธิ์ยังฉักฉิดอะแล้วอาจารย์ของพี่ศักดิ์สิทธิ์จะไม่ฉักฉิดได้ยังไง ไม่เกี่ยวกัน
เนี่ย
ฉักฉิดมันชื่อพี่ไม่เกี่ยว
สั่นเลยอะ
ยัง ยัง
อะไรวะ
ยังไม่ปิดแอร์อีก
ยังหนาวอยู่
ไปตามแสงปิดแอร์
หนาว
อาจารย์
ตีให้ตายให้หมดเดี๋ยวเจอพาราดอนแน่ๆนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยโอ้ย
นี่ประเกต
อะไร
นัดยังไม่กลับมาจากรดน้ำมนต์อีกเหรอ
กลับมาแล้วนี่ไงแต่กลับมาแต่ขานะดูพี่นัทหล่อเลยเนี่ยสะโพกผายเชียวส่วนพี่นัทแท้ขาเรียวเรียว
ส่วนแกนะหน้าเหมือนลิงเชียวเชียว
อ้าว
ตกลงกลับมาหรือยังเนี่ย
ยังไม่กลับมาดิเออนี่พี่อะตอม เมื่อไหร่พี่จะกลับสุราษฎร์อีกอะ
ทำไมจะฝากซื้อของเหรอ
เปล่าผมเบื่อขี้หน้าพี่
ไอ้นุ้ยเอ้ยนายก็บอกว่าเดินแค่ปากซอยหน้าหมู่บ้านไงนี่หลอกจะเดินลิ้นห้อยถึงตลาดนัดเลยโอ้ย
จังบนจังแต่นี่อุตส่าห์หาเรื่องหนีเมียมาให้ยังไม่ชอบอีกเหรอเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้กลับไปหาเห็บให้สมชายยังเก่าหรอก
โอ้ พี่นุ้ยอย่าทำน้องหมาอย่างนั้นเลยน้องหมาไม่อยากหาเอง
ดีมากน้องหมา
โอ้ เดี๋ยวก็เจออุดรเตะกลับเมืองคอง
โอ้ยภูเก็ต
ครับผม
แล้วพวกไอ้นัทล่ะไม่อยู่หรอ
พี่นัทไม่อยู่ครับไปตำหนัก
เฮ้ยนี่บอกพวกมันนะอย่าตำหนักมากเดี๋ยวมะละกอเละหมด
โอ้ย
การเล่นการเล่น ไม่ได้ตำส้มตำครับไปตำหนักทรงเจ้า
ยอดยอดแต่ทีหลังเล่นนะคิดนิดนึงนะเดี๋ยวเด็กมันจะถอนงอกเอา
ไม่เป็นไร บนหัวพี่หมายมีเยอะ
แน่จะไปซื้อของให้ลุงรีบไปเลยนะก่อนที่ไอ้ป๊อปจะกำพร้าพ่อ
อ้าวนี่ไอ้ปอนลูกลุงนุ้ยจะมาเยี่ยมลุงแล้วครับเอ้ยได้ยินแต่ชื่อมานานอยากเห็นหน้าลูกลุงจัง
โอ้โถเอ้ยมันจะไปอยากเห็นทำไมหน้าลูกบางขี้เหร่มันพ่อมันเลย
เฮ้ยพี่กิตครับเนี่ยไอ้ตลาดแถวนี้มันมีไก่อบฟางขายไหมวะ
ลุงนุ้ยอยากกินนะครับ
เปล่าฉันจะซื้อไว้ให้ลูกฉัน
ที่แท้ลูกลุงเป็นตัวกินไก่
นี่ลูกฉันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะเว้ย
โอ้โทษครับแหมไม่มีหรอกครับไก่อบฟงอบฟางอ่ะ
โอ้เราไปหาที่ไหนได้วะแล้วเป็นของชอบมันซะด้วยอะสิ
โอ้ยเอาอย่างนี้ไหมปกิจทำเป็นนะเนี่ยเดี๋ยวปกิจทำให้แต่ลูกลุงจะมาเมื่อไหร่ครับ
มาพรุ่งนี้เว้ย
เอองั้นอีกสองเดือนมาเอา
ลูกลุงอะ หล่อหรือเปล่า
โอ้ยเอ็งจะถามทำไมว่านางอะตอม
ทำไมอะ
ถ้าที่มึงบอกมันแบบแบบวันลูกมันขี้เหร่มันพ่อมัน
ล้อเล่นเสริมกันเลย
ล้อเล่นล้อเล่น
ลูกจะมาเน่เน่เน่ไอ้ปกิจถ้าเอ็งทำเป็นนะเอ็งไปทำให้ทีเอาตังค์ไปซื้อมา
วะ
ฮะ เฮ้ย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 
เห็นขนาดนี้แล้วเกงเชื่อเหรอวะเนี่ยกับอาจารย์ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่เฮ้ย แหมพี่
ไหนๆก็มาหาอาจารย์ให้อย่าว่าอย่าว่าที่แล้วอ่ะ ผมน้ำมนต์นิดหน่อยอ่ะไม่น่าเสียหายหรอก
ฉันไม่กลัวแกเสียหายหรอกฉันกลัวแกเสียรู้
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไอ้ช่องนัดแกจะเถียงกันอีกนานไหมเนี่ยอาจารย์จะเสียสมาธิหมดแล้ว
แต่ฉันว่า ธูปอาจารย์เขาไม่ค่อยหอมเลยอะพี่ฝากถามอาจารย์หน่อยสิฉันมีธูปหอมมาขายเอาไหม
นี่พี่ส้มขนาดตำหนักพี่ยังจะขายของอีก
เออนี่พูดถึงตำหนักเออพี่ถามอาจารย์ทีฉันมีครกอ่างศิลาตำดีตำแหลกตำหนักกี่ทีก็ไม่แตกเขาเอาเปล่า
เอาสัก นะคะตำปากแก่ อาจารย์จะทำสมาธิ เลยไม่มีสมาธิเลย
ขอโทษค่ะ
ใครมีอะไรก็ว่ามา แล้วก็เฮ้ยอ่ะ
อาจารย์ขาหนูอยากมีลูกค่ะ
จะมาขอลูก
เปล่าค่ะมาขอผัว
ลูกนี่ยังไม่มีผัวอีกเลยหนู
ค่ะ
คิ้วนี่เขียนเองแล้วว่าวิ่งชนดินเปล่าลูก เขียนเลยลูก
จ้า
เออ เอาเอาสาลิกาลิ้นทองไป
โอ้โหได้ของดีด้วย
เวลาไปพูดแล้วผัวมันจะรักผัวมันจะหลง แต่อย่ามาพูดกับอาจารย์นะ ให้เดี๋ยวอาจารย์จะหลง ไปแล้วนะเฮ้ยคนต่อไป
อุ้ยอาจารย์ได้ของดีมากเลยอะ
ยอดสุดยอด
อาจารย์คะช่วยหนูด้วยค่ะหนูไม่มีลูกค่ะอาจารย์
อ๋อจะมาเอาผัวเขาสิท่าเนี่ย
ไม่ค่ะผัวมีแล้วแต่หนูอ่ะมันจะมาขอมดลูกค่ะ
อ่ะ เอาตังค์ไปสิบบาท
ทำอะไรคะ
นั่งรถเมล์ไปนะโรงพยาบาลบางมดอ่ะอยากได้กี่มดลูกบอกหมอเข้าไป
อาจารย์เหลืออีกสามบาทนะคะ
สามบาท
ค่ะ
เก็บไปซื้อลูกอมนะ ปากแกนี่เหม็นเหม็น
เหม็นจะเหม็นมาถึงนี่เลยเมื่อกี้
เฮ้ยนัด ฉันกลับเถอะวะ ฉันเริ่มหมดหมดความอดทนกับอาจารย์บ้านนี่แล้ววะ
อาจารย์เขาก็พูดตรงเลยนะอยากได้มดลูกก็ไปโรงพยาบาลบางมดเนี่ย ที่ให้อาจารย์เขาผ่าตัดเองเหรอ
ฉันรอนอกแล้วกันนะ
อาจารย์ครับขอฝากน้องชายผมหน่อยน้องฉักฉิดเองครับ
จะมาขอผัวเลยจะมาขอมดลูกอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คือผมอยากจะมาขอให้สอบเลื่อนตำแหน่งให้ผ่านนะครับก็เลยอยากให้อาจารย์รดน้ำมนต์ให้หน่อย
โอ้ยอยากว่าเป็นเรื่องตำแหน่งเลย ผู้ว่าจังหวัดยังได้เลย
เจ๋ง
ยอดเลยอ่ะ
โอ้โห
เหมือนกับหัง
เฮ้ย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 
ชักมันทอง
ภาษาภาษาเขาภาษาเจ้า นี่ แค่ครั้งแรกนะไอ้นัทยังสะดุ้งโหยงขนาดเนี้ยแสดงว่าของเขาแรงจริง
ๆเปล่าพี่ผมเจ็บ
อ้าว ก็น่าเจ็บแล้วนะ
เดี๋ยวดูน้องชักเดี๋ยวชักพักหนึ่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มตัวฉันแล้วเริ่มตัวฉันเริ่มของจะขึ้นแล้วเนี่ยของจะขึ้น ใช่ไหม
เปล่า
อะไร
ผมหนาวพี่
อ้าว
ของขึ้นแต่ของดีนะเอาไปเถอะชักพักเอ้หายใจลึกๆหายใจลึกๆขอให้ผ่านนี่ไงนะขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน อาจารย์ของพี่เจ๋งไม่เจ๋งดู ขนาดตำรวจจะมาขอรดน้ำมนต์เลย
อาจารย์ไม่เด่น ขอเชิญไปที่สถานีตำรวจ ข้อหาหลอกลวงประชาชน
ลองดีอาจารย์ลองดีอาจารย์
แกเป็นใครกล้าเหรอ แอบแอบ
ไปเลยอ่ะ
เฮ้ยนัทเป็นไงบ้าง
อาจารย์เลยดิโดนจับแล้ว
แกเป็นไงบ้าง
เออหนาวดิ
เป็นไงยิ่งหนาวยิ่งผ่านยิ่งหนาวยิ่งผ่าน
บ้าวะเนี่ยยิ่งหนาวยิ่งป่วย
เป็นไงเชื่อดินะ ถาบ้าเลยเฮ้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 ย
เดี๋ยวชื่อมาของให้หนาวแล้ว